โฆษณา
ร้าน Roblox Shop ที เอช บริการเติม Roblox rate ห้า และยังรับฟาร์ม map Blox Fruits อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map Anime Dimension นั่นเองนะครับอ่ารอบนี้เป็นรอบที่ฉลองครบรอบหนึ่งปีเต็มนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็ผ่านมาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วล่ะนะครับผมสำหรับหนึ่งปีอะเนาะเออแต่วันนี้นะครับก็มีอีเวนต์เข้ามานั่นเองนะครับแบบฉลองนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ฟังนะครับผมและก็มีตัวละครใหม่อะไรบ้าง และมีระบบใหม่อะไรกันบ้างนะครับผมซึ่งต้องบอกก่อนนะอาจจะรวบรับทีเดียว รวบรับรวบเร็บนั่นแหละรวบรวบรัดทีเดียวนะครับผมซึ่งก็แน่นอนนะครับว่ามันอาจจะแบบดูแบบไม่ได้ละเอียดเนาะซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเราจะลงคลิปเกี่ยวกับลงรายละเอียดสักนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เน็ตบ้านพี่ล่มอยู่ครับและพี่ก็อาจจะไม่ได้สามารถ live stream คุยกับคนดูได้นะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีแต่แค่ อัดคลิปลงนะครับซึ่ง เน็ตแบบเน็ตมือถืออ่ะพี่ต้องเติมเน็ตมือถือเล่นอ่ะ โคตรเศร้าเลยคนดูอืมซึ่งถ้าใครรู้อยู่แล้วก็แปลว่าติดตามแฟนเพจพี่นะครับผมก็อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจที่ละกันนะครับผม อัปเดตข่าวสาร เกี่ยวกับพี่อะไรนะอืมซึ่งวันนี้นะครับก็มีอะไรมั่งเดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังนะครับผมอ่าอีเวนต์นะครับคูณสองนะครับ อี เอ็กซ์ พี Grow Token นะครับจะอยู่ถึงวันที่สี่กรกฎาคมนะครับส่วนอีเวนต์เอ่อ Limited Raid นะครับผมอ่าก็จะอยู่ถึงอัปเดตหน้านั่นเองนะครับก็คือ ตลอดหนึ่งปีเนี่ยที่มี เอ่อ Limited Raid เข้ามาเนี่ยเขาจะเอากลับมาขายหรือเอากลับมาให้เราลงได้จนถึงอัปเดตหน้านั่นเองนะครับก็อยู่ประมาณสักสามสัปดาห์ได้มั้งนะครับระบบใหม่นะครับเป็นระบบ quest เนาะนั่นก็คือ Battle Pass นะครับซึ่งหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว หลายๆเกมก็มีนะครับ All Star ก็มีเนาะนั่นแหละนะครับก็คล้ายๆกันเลยนะครับผม ต่อมานะครับก็เป็นระบบ Awake นั่นเองนะครับผมซึ่งก็แน่นอนครับ Awake กับ Battle Pass เนี่ย เกี่ยวเนื่องกันอยู่นะครับณปัจจุบันนะครับแต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีเกี่ยวกับการหาหิน Awake นะครับผมในรูปแบบของมันเองนะซึ่งตอนนี้มันพึ่งของ Battle Pass เนี่ยค่อนข้างเยอะไปนิดนึงนะส่วนตัวนะครับผมคิดว่า เนาะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการหาหิน Awake ในอนาคตตอนนี้หาได้แค่ Battle Pass เนาะ ต่อมานะครับผมก็ตัวที่สามารถ Awake ได้จะมีทั้งหมดสามตัวนะครับ Luffy เกียร์ห้าครับผมเซเบอร์แล้วก็ เจ้าหญิง ต้องบอกว่านักบวชหญิงนะครับผมจาก Goblin Slayer นะครับผมที่สามารถ Awake ได้นะต่อมานะครับตัวละครใหม่นะครับก็จะมีทั้งหมดสองตัวนั่นก็คือกาตาคุรินะครับผมที่เป็นร่างแบบ ร่างชุดชุด ชุดอะไรอ่ะเขาเรียกไง ร่างชุดว่ายน้ำไม่ใช่ชุดสงกรานต์เหรอพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาเรียกชุดฮาวายเออพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาจะเรียกยังไงนะเออก็เรียกคาตาคุริละกันนะครับผมแล้วก็เอ่ออีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็น Shadow Gojo นั่นเองส่วน skin นะครับก็จะมีทั้งหมดหกตัวเนาะที่เพิ่มเข้ามานะครับส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้สำคัญมากมายเนาะอืมแต่ก็สามารถเอ่ออ่านดูเองได้แล้วกันพี่คิดว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือ Battle Pass นั่นเองนะครับผมว่าเป็นยังไงกันบ้าง อืม Battle Pass นะครับผมก็จะมีสายฟรีนะครับ ทางซ้ายมือ ทางสายเติมขวามือนั่นเอง ซึ่งสายเติมเนี่ยก็จะแพงนิดนึงนะครับ อยู่ที่ เจ็ดเก้าเก้า อาร์ นะ ซึ่งพี่คิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับ เอ่อของ ของที่เติมสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าพี่ลองเช็คเช็คละดูแล้วก็รู้สึกว่า อืม เจ็ดเก้าเก้าเลย <laughs> เจ็ดเก้าเก้าเลยนะ อืม มันก็อาจจะดีครับ เพราะว่าอย่างแรกครับหินใหม่เรายังหาไม่ได้เนาะหิน awake นะครับ มันได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับพรีเมียมเนาะถ้าน้องเติมนะครับ แล้วก็มี skin ให้ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ก็จะมีกาตากุริเอ้ยไม่ใช่เออเออใช่ใช่ก็คือกาตากุริ ลืมชื่อมันเฉยๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งพี่ไม่รู้นะครับ ว่าตัวอะไรที่พี่ใส่อยู่นั่นแหละนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับเป็นตัวละคร limited นั่นก็คือกาตากุริที่เราบอกแหละชุด ชุดฮาวายอืมประมาณนั้นนะครับ แน่นอนครับวิธีการอัพเวลของ Battle Pass เนี่ยก็แน่นอน quest รายวันครับ และล่าสุดครับมี quest ใหม่เข้ามานั่นก็คือ quest รายสัปดาห์นั่นเอง ซึ่งจะเห็นนะครับว่ามันบวกอยู่เนาะตรงนี้นะครับ และ Level Battle Pass นะครับจะอัพได้ก็คือต้องมี อี เอ็กซ์ พี ยี่สิบ นะครับผมถึงจะอัพหนึ่งเวลนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับถ้าลองตีกันแล้วนะแบบเป็นวันนะครับผม อ่าเป็นวันตรงนี้ เอ่อมีทั้งหมด สิบสอง เนาะแล้วบวกอีก สาม ก็จะเป็น สิบห้า นะครับผม ซึ่งแน่นอนครับ สอง วันเราถึงจะได้หนึ่งเวลนั่นเองนะครับ มันเป็นอะไรที่ ลองลองตีดูแล้วกันนะว่ามันนานนะก่อนจะถึงเวล สามสิบ นะครับ และ แน่นอนครับนี่ดู อยู่กับเราเนี่ยหกสิบ กว่าวันเองนะครับผม ก็ถ้าใครสายขี้เกียจก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ พี่แนะนำว่าต้องขยันฟาร์มด้วยนะครับผม แม้ว่าจะมี quest รายสัปดาห์เข้ามาช่วย แต่ก็มีแค่สี่ quest เองนะครับผม อืมซึ่งถามว่า มันยากไหม quest ก็ไม่ยากครับ เพราะว่ายังไงเราทำ quest รายวันอยู่แล้ว เราก็ได้อยู่แล้วเนาะ เอาจริงๆก็ตีเป็นตก ตกเป็นหนึ่งวันก็ได้นะคนดูถ้าตีตีแล้วจริงๆมันก็น่าจะได้ใกล้เคียงอยู่เนาะอืมตอนหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งหนึ่งเวล น่าจะเกือบเกือบน่าจะเกือบเกือบได้อยู่นะครับผม แต่รายสัปดาห์เนี่ยก็แน่นอนครับหนึ่งสัปดาห์มันถึงจะรีหนึ่งครั้งนะครับผมมันเป็นอะไรที่แบบเอา เศร้านิดนึงนะก็ตรงนี้สายฟรีก็กำหมัดกันไปแล้วกันนะครับผมต่อมานะครับผมก็พูดถึง ตัวละคร awake เนาะที่มีถูกเพิ่มเข้ามานะครับอย่างที่บอกครับมีลูฟี่เกียร์ห้าเมื่อถูก awake แล้วนะครับจะมีกรอบรูปที่เปลี่ยนไปนะครับผมจะมีแสงแสงนะครับ และก็มีออร่านะครับตอนเราใช้งานนะครับผมนี่เราใส่ดูหรือปกติมีอยู่แล้วนี่พี่ไม่ได้สังเกตนะ เรารอดู มาไหมอ่านี่แบบวนๆตรงพื้นนะครับผมนี่อย่างนี้นะ ส่วนเซเบอร์เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับผม พี่ก็ awake ไปแล้วนะ จึ๊บ นี่เรารอดูออร่านี้สักหนึ่งนะครับอ่า ตัวสุดท้ายนะครับผม awake ไม่ได้ครับหินหมดก่อนเพราะว่าใน Battle Pass ได้แค่พันหินเท่านั้นเดี๋ยวเราจะไปทดสอบในห้อง test ละกันแต่ก่อนจะไปครับขอนิดนึงนะครับแฟชั่นที่ถูกเพิ่มเข้ามาเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูให้หมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนี่ตัวแรกนะครับ จำชื่อไม่ได้อะ <laughs> เอาเอาที่แบบนึกออกแล้วกันนะคนดูอ่ะต่อมานะครับนี่ อาคาสะอืมอาคาสะถือดาบ เซเบอร์ เซเบอร์ร่างนี้นะพี่รู้สึกคุ้นๆเหมือนชุดบันนี่เหมือนกันนะก็ดูสวยงามดีนะครับ ตัวสุดท้ายครับที่แบบมาในร้านเพชรนะ นี่ครับรีโมรุเวอร์ชั่นแก้ผ้า อ่ะส่วนจากช็อป Speed Raid นะครับผมก็จะมี ไหนว่า หาก่อน นี่ครับโกโจซาโตรุร่างดำปรึดปรือนะครับผมอืมเฮ้ยแต่ตาสีแดงด้วย โอ้ดูดูเหมือนคนตาเหลือกเลยคนดู <laughs> เป็นตาแดงเปล่าอ่าต่อมานะครับก็จะเป็นอ่า เจ้ารูฟี่นะครับผมโหคิวนี่แบบ โคตรเท่คนดูร่างดำดำปลื้อดำปลื้อนะเออซึ่งจะอยู่ตรงนี้นะใครสามารถซื้อมาใช้ได้นะครับอืมประมาณนี้ซึ่งมันไม่ได้เป็น limited นะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็น limited ป่ะอืม ต่อมานะครับก็ Raid เนาะอืม Raid เนี่ยก็แน่นอนครับเป็นตัวเก่านะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาซึ่งพี่ก็ซื้อหมดแล้วนะครับผม <laughs> ซื้อหมดเกลี้ยงเลยนะครับส่วนประดับเนี่ยพี่พี่พี่ยังไม่ค่อยแนะนำให้คนดูซื้อสักเท่าไหร่นะแต่ถ้ารู้สึกว่าชอบอันไหนก็ซื้อไปแล้วกันนะ ส่วนตัวพี่คือว่า <laughs> ลูฟี่ลูฟี่ยังดูดีกว่านะเออคิดดูดีกว่านะครับผมแล้วก็ชุด limited นะครับผมพี่แนะนำนะครับสามชุดนี้ควรซื้อไว้ก่อนเนาะเราจะเห็นนะครับว่าลูฟี่เนี่ยมันไม่ใช่เป็นตัว limited นะเองไม่ต้องไปรีบฟาร์มอะไรขนาดนั้นก็ได้นะมันจะอยู่กับเรายาวๆเนาะอืมนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเอ่อ Raid token ที่เราฟาร์มมันไว้พี่ฟาร์มมาทั้งหมดหมื่นห้า ใช้ไป หกพัน <laughs> เหลือเพียบเลยคราวนี้เดี๋ยวเก็บไว้แล้วกันนะครับเอาไว้สุ่มตัวละครเนาะ ในอนาคตนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้นะครับที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็จบแล้วล่ะนะครับผมไม่มีอะไรแล้วเนี่ยเออเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะ มันไม่มีอะไรจริงๆนะเนี่ย เออเออเออแล้วก็ลืมพูดอีกเรื่องหนึ่งนะครับ Speed Raid เนี่ยจะมีบอสที่ถูกเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับผมอืมก็น่าจะเป็นโกโจเนาะถ้าพี่จะไม่ผิดอ่ะจะมีโกโจเพิ่มเข้ามานะครับก็สู้ง่ายเหมือนเดิมนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ซึ่งเดี๋ยวพี่อาจจะทำคลิปแยกเกี่ยวกับตัวละครนั้นๆนะที่ถูกเอาไปเข้ามาเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยเอาไป test เนี่ยไปทดลองเล่นเนี่ย รู้สึกว่ามันดียังไงเดี๋ยวเราเอามาพูดแล้วมาพูดคุยกันดีกว่าเนาะในคลิปต่อๆไปนะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้พี่อาจจะไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับผมพี่อาจจะทำคลิปอย่างเดียวเพราะว่าเน็ตพี่แม่งล่ม ล่มมาสักพักละวันหนึ่งละเออเนี่ยนะครับผมรอเขาแก้เขายังไม่แก้พี่เลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะตัวแรกนะครับลูฟี่นะครับผมเพิ่ม skill ใหม่มานะเดี๋ยวเราพูดกันนิดนึงนะครับ skill ลูฟี่นะครับกดปุ๊บนะครับจะได้ buff ทั้งหมดสามสิบวินาทีนะครับจะบวก damage กับ speed เนาะ ถ้าพี่จำไม่ผิดน่าจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันดีกว่าว่าเป็นยังไงขออนุญาตห่างๆหน่อยละกันนะครับผมเรามาดูความอลังการของลูฟี่กันจะลอยขึ้นไปบนฟ้าครับผมอ่าแล้วก็ทุบลงมาตบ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 ทำ damage รัวๆนะนี่คนดูเห็นไหมอ่านี่ damage อยู่ประมาณ ห้าหมื่น นะครับทำทั้งหมด สี่สิบ ฮิตนะครับ cooldown skill เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะซึ่งแน่นอนครับเจคูรุมิแม่งจะยิ่งโหดเข้าไปอีกนะครับผมถ้าใครเล่นลูฟี่สาย Awake ก็ง่ายๆครับถ้าเจคูรุมิตีแล้วเวลามันก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมล่ะ อืม อันเนี้ย ลดปะ <laughs> ดูเหมือนไม่ลดนะคนดู เดี๋ยวนะ ไม่ลดหรอ เออเหมือนจะไม่ลดนะ ลอง test เดี๋ยวขอ test skill สี่ด้วย ถ้าเราต่อยแล้วมันจะแบบเด้งคืนเร็วไหม โอเค เห็นแล้วครับ ก็คือ skill Awake เนี่ยเหมือนจะยังไม่ได้รวมกับเจคูรุมินะคนดู ก็แน่นอนครับ ใช้ได้ครั้งเดียว <laughs> แล้วก็รอ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบกว่าวินะครับผม ตัวต่อมานะครับผมขอเป็น test พวกตัว Awake ก่อนละกัน นั่นก็คือเซเบอร์นะครับผม อ่าเซเบอร์เรามาดู ultimate เขาดีกว่านะครับ ขออนุญาตรี skill เลย ตึ๊บ อ่า จะเป็นวงนี้ครับ ค่อนข้างสวยเลย พูดเลยว่าสวยมากนะครับ แล้วก็จะมีปักดาบนะครับ รอบรอบวงนะครับแปดวง เอ้ยแปดฮิตนะครับผมแปดวงคืออะไรวะ อ่า แล้วเดี๋ยวดู damage นะครับผม นี่ ตึ๊บตึ๊บโอ้ยแรงมากสามแสนสามแสนนะแปดฮิตนะครับผม และแน่นอนครับเขาก็พกปังตอยักษ์มาให้เราด้วยนะครับผม <laughs> ก็คือดาบแสงนะครับ จะอยู่กับเราเนี่ยถึง สามสิบห้า วินาทีนะครับผม อ่ะเป็น Excalibur เวอร์ชันอ่าบรักกักนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ใครยังพูดอย่างนี้วะ ประมาณนี้ครับ ตัวสุดท้าย อันนี้พี่ขออนุญาตไม่ค่อยพูดมากแล้วกันนะเพราะพี่จำไม่ได้แม่งบวกเยอะมากนะครับ แต่ ulti เนี่ยก็ ไม่ใช่สิ skill Awake ก็ค่อนข้างว้าวอยู่เหมือนกันเนาะนี่ออร่าของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะกดไปปุ๊บ นี่จะมีปีกครับผมงอกมาที่หลังเรานะครับ แน่นอนครับ มันจะทำ damage อยู่ด้วย จะเห็นเนาะว่ามี damage ขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะมีแบบเป็นระยะระยะเนาะยิงไปอย่างนี้นะครับ และตอนที่เขาอันนี้นะครับเขาก็จะฮิวเลือด แล้วก็น่าจะอมตะนะ เท่าที่พี่อ่านถ้าจำไม่ผิดนะครับผม แต่ปัญหาคือเราไม่มีให้ test ไง ใครเขาจะเอามาใช้และอย่างหนึ่งในปัจจุบันเนี่ยตัวฮิวเนี่ยมันไม่ได้จำเป็น เรามีซอนกิงวูหรือมีลูฟี่หรือมีอะไรแล้วในปัจจุบันเนี่ยมันก็แบบมีอะไรที่แบบดูดเลือดได้อะถ้าคนยังไม่มีดูดเลือดก็สามารถหลบ skill ได้อะไรได้นะครับ ซึ่งถ้า skill Awake อ่ะมันไปอยู่ใน assist อ่ะพี่คิดว่าหลาย ๆ อย่างมันน่าจะดีขึ้นนะ แต่พอดีว่าเขาก็ยังยังแยกอยู่ดีนะครับ ในปัจจุบันพวก skill Awake ก็ สำหรับ assist เนี่ยก็ยังไม่ได้ช่วยเพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็ง่าย ๆ ก็คือ Awake ก็เอามาใช้แต่ ใครจะเอามาใช้ <laughs> เป็นพี่พี่ก็ไม่หยิบมาใช้นะครับ พี่ก็ใช้ชาวสกิลเหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อมานะครับ ตัว limited ของ Battle Pass แล้วกันนะครับ นั่นก็คือกาตาโกริเวอร์ชัน เนี่ย เวอร์ชันสัตว์สัตว์สัตว์น้ำแล้วกันคนดูพี่เขาเรียกไง ก็ skill หนึ่งนะครับจะเป็นโยนปลาออกไปข้างหน้านะครับผม skill สองนะครับจะทุบเหมือนเอเลนนะครับแล้วก็มีคลื่นปุ๊บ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 ทำอะไรฮิตอารมณ์เหมือน อะไรนะฮาคิฮาคิคล้ายๆฮาคิราชันนะ skill สามครับผมนี่ก็จะเป็นเอ่อเป็นปลานะครับอืม ปลาฉลามอ่ะน้อง shark น้อง shark Shark Wave นี่ชื่อโคตรเฟี้ยว Shark Attack เหี้ยตลกเลย อ่ะเดี๋ยวมาดูเตะ ulti นะครับปัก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 นี่ เหมือนจินเบที่เวอร์ชั่นอ่าที่มันปล่อยน้ำมาคือน้ำปั๊บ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 โคตรเท่คนดู ปั๊บปั๊บปั๊บซึ่ง ulti เนี่ยพี่ค่อนข้างชอบนะมันกดง่ายดีแล้วก็เดินเพลินด้วยนะครับผมแค่นั้นแหละนะครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นก็จบแล้วครับสำหรับอัปเดตนี้ ไม่รู้ว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับไอเรามันก็มีหมดแล้วไงก็ไม่รู้ไงว่า อัปเดตนี้มันแบบ อืมก็แค่สายขยันมาฟาร์มหินฟาร์มเงินแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรารอดูอัปเดตหน้านะครับจะเป็นยังไงเนาะซึ่งอัปเดตนี้ก็ไม่ไม่ได้ ไม่ได้โดนใจพี่สักเท่าไหร่นะซึ่งพี่อยากถามคุณดูครับว่าอัปเดตเนี่ย โดนใจกันบ้างไหมส่วนตัวพี่ <laughs> อาจจะดีบางเรื่องแต่บางเรื่องไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรขนาดนั้นนะครับผมคลิปนี้ก็ไปละนะครับ บายครับผม